เป็นสัญลักษณ์ในการปกปักรักษาเจอจุดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปยิงธนูกัน น่าสนุกแต่คิวยาวนะครับ เป็นความเชื่อของชาวญี่ปุ่นนะครับ เป็นสไตล์เหมือนญี่ปุ่นเลยนะครับ ชื่นใจโอคุโนะมิยากินะครับ โอ้โหดูควันของกินเพียบงานนี้
First floor. Oh yeah.
First Walk นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ห้างซีคอนบางแคนะครับ อยู่ที่หน้างานเรื่องเล่าเสาแห่งศรัทธาโทริอินะครับ งานนี้จัดอยู่ที่ชั้นหนึ่งห้างซีคอนบางแคนะครับ งานมีวันที่ 3-14 กันยายน 2568 นี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ First Walk จะพาไปเดินชมงานกันนะครับ ว่างานนี้มีกิจกรรมอะไรดีๆบ้าง เห็นก็ว่ามีทั้งร้านอาหาร มีกิจกรรมต่างๆ มากมาย เดี๋ยวยังไงตามไปชมกันเลยครับ บรรยากาศในงานนะครับ คนก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตกแต่งประดับประดาด้วยเสาโทริอิแล้วก็ ต้นซากุระ เนี่ยครับ รูปปั้นสุนัขหน้าประตูซุ้มใหญ่ทางเข้าก็จะมีอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เนี่ยครับมีด้านนี้ แล้วก็มีด้านนี้นะครับ เหมือนเป็นสัญลักษณ์ในการปกปักรักษาประตูเมืองนะครับ เนี่ยครับ เข้ามาด้านในก็จะเป็นเสา ซึ่งตรงนี้ คาดว่าน่าจะเป็นเสาที่มีความหมายในงานที่เรียกว่าเสาโทริอินะครับ มาทางด้านนี้นะครับ ของงานก็จะมี เป็นข้อมูลของ เสาโทริอิและเป็นจอมอนิเตอร์นะครับ จะเป็นจอมอนิเตอร์แล้วก็เป็นข้อมูล บอกรายละเอียดเกี่ยวกับเสาโทริอิ ว่ามีแบบไหนบ้าง เนี่ยครับเสาโทริอิแบบดั้งเดิม เสาโทริอิแบบแพร่หลายเนี่ยครับ อ๋อนี่ครับ ที่รูปปั้นสุนัขที่เราเห็นตอนทางเข้างาน ก็มีอยู่ในรายละเอียดข้อมูลของเสาโทริอิด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าหูฟังอะไรเหมือนกัน เดี๋ยวลองฟังดู อ๋อเป็น ข้อมูลของเสาโทริอิครับ ข้างในเขาจะบอกรายละเอียดข้อมูลเสาโทริอิ ต่างๆแล้วก็ข้อมูล ของเสาโทริอิในงานนะครับว่ามีรายละเอียดยังไงบ้างก็เลยทำเป็นหูฟังให้ใส่เพื่อฟังข้อมูลของเสาโทริอินะครับ จอมอนิเตอร์นะครับ อ๋อแล้วก็มี ด้านนี้เป็นข้อมูล7สถานที่ดัง เสาโทริอิ ก็มีที่เกียวโตนะครับ2ที่ ที่นากาโตะ ที่อิบารากิ ที่โตเกียว ที่วากายามะแล้วก็ที่ฮิโรชิมะนะครับ รวมเป็นทั้งหมด7ที่นะครับที่เป็นสถานที่ดังที่มีเสาโทริอินะครับ ถัดมาตรงจุดนี้ก็จะมี เป็นเหมือนร้าน ให้เช่าชุดนะครับ เนี่ยครับ เป็นร้านเช่าชุดนะครับ เอาไว้แต่งแล้วก็ไว้ถ่ายรูปในงานเสาโทริอินะครับ งานก็จะมีเหมือนซุ้มกันละเล่นนะครับ ทางด้านนี้เป็นซุ้มห่วงแห่งโชคลาภนะครับ ห่วงแห่งโชคลาภ เนี่ยครับ5ห่วง20 บาท นะครับ จะเป็นเล่นเกมโยนห่วงนะครับ ส่วนทางด้านนี้เป็น ซุ้มตักไข่สมบัตินะครับ ไม้ละ20 บาทเนี่ยครับมีกฎกติกาไว้อยู่ แล้วก็มีคนเล่นตักไข่กันนะครับคล้ายๆเป็นบ่อปลานะครับเหย่น้ำ แล้วก็ใช้ไม้ที่เป็นเหมือนลักษณะกระดาษนะครับ ที่เหมือนเกมตักปลานะครับเนี่ยครับตักไข่กัน นะครับตักไข่สมบัตินะครับ มีสแกน QR code ด้วยนะครับ ทางเข้างานแต่ละด้าน เป็นสแกน QR code เพื่อรับบัตรสะสมโทริอินะครับ สแกนแล้วก็จะเป็น บัตรสะสมแต้มแบบนี้นะครับ อ๋อเนี่ยเป็นสแตมป์ครับได้รับ1แต้ม เนี่ยครับ เป็นเหมือนสะสมนะครับ สะสมแต้ม รับของรางวัลได้ที่บูธ ต้องสะสมอีก9แต้ม ต้องไปทำกิจกรรมในงานนะครับ จาก ไปสแกน QR code นะครับก็ต้องมาทำภารกิจคือในงานเนี่ยที่เสาโทริอิ รอบๆงานเนี่ยเขาจะมี QR code แบบนี้นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมเนี่ยครับเขาจะมีป้าย QR code อย่างนี้ เราต้องมาสแกนนะครับ เก็บให้ครบ 10 จุดนะครับ ถ้าเก็บครบแล้วเนี่ยก็สามารถนำไปแลกรางวัล เนี่ยครับ ที่เคาน์เตอร์ เนี่ยครับต่อคิวแลกรางวัลกันเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันนะครับ ตอนนี้ผมเริ่มเก็บเสาแรกก่อน ได้มาแล้วนะครับ เราต้องทำให้ครบนะครับ10ภารกิจเพื่อไปแลกของรางวัลนะครับ เดี๋ยวไปกันต่อเลยครับ เจออีกจุดแล้วนะครับ QR code นะครับ นี่ก็อีกจุดหนึ่งนะครับ เจอแล้วอีกจุดหนึ่งนะครับ ครบแล้วนะครับ สแกน QR code ครบ 10 จุด กดดูของรางวัลครับ รับรางวัลได้ที่บูธเนี่ยครับ เราก็ต้องไปที่บูธนะครับ แล้วไปกดใช้ของรางวัลนี้ที่บูธเดี๋ยวตามไปแลกดูครับว่าได้รางวัลอะไรบ้าง
ได้สี่เกมค่ะ
มีเกมอะไรบ้างครับ
มีธนูโยนห่วงแล้วก็ ตักไข่ค่ะ
เป็นยิงธนูก็ได้ครับ
นี่ขอบคุณนะคะ
ครับ
อันนี้ยื่นให้พี่ที่บูได้เลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวไปยิงธนูกัน ได้มาแล้ว เนี่ยครับ บูธยิงธนูนะครับ ต้องไปต่อคิวยาวมากเลยนะครับ คนต่อ เทียบเลย วันนี้อาจจะไม่ได้ยิงนะครับ เพราะว่าคนเยอะ ก็จะมายืนยิงธนูนะครับ แบบนี้ เนี่ยครับ น่าสนุกแต่คิวยาวนะครับ ทางด้านนี้นะครับเป็นป้าย เอมะนะครับบอกเล่าความปรารถนา เป็นความเชื่อของชาวญี่ปุ่นนะครับ เป็นแผ่นไม้คือให้เรา เขียน ป้ายนะครับอธิษฐานความปรารถนาว่าอยากได้อะไร แล้วก็แขวนไว้นะครับ ซึ่งเป็นเหมือนการจำลองมาจากศาลเจ้าฟุชิมิอินารินะครับที่เมืองเกียวโตนะครับ ตามรายละเอียดที่ลงไว้ ตรงนี้นะครับ จากมางานนี้แล้วนะครับจะได้มาเดินเที่ยวเล่นนะครับ เช็คอินถ่ายรูปแล้วยังมีร้านอาหารให้อิ่มท้องกันอีกนะครับในงานก็มีร้านอาหารมากมาย ทาโกยากิ โอเด้ง เนี่ยครับ เครื่องดื่ม นะครับ นี่ปลาหมึกเอ้ยไม่ใช่ปลาหมึก แมงกะพรุนหัวกระสุนนะครับตรงด้านนี้ก็เป็น คุโระราเมงนะครับ เป็นร้านราเมงนั่งทานกันรอบๆเคาน์เตอร์ร้านเป็นสไตล์เหมือนญี่ปุ่นเลยนะครับ คุโระราเมงนะครับ แวะ ดื่มน้ำแก้กระหายก่อนนะครับ ร้านนี้นะครับ น่ากินสลัชชี่โคโคนะนะครับ เดี๋ยวแวะจัดสักแก้วก่อน เอา น้ำมะพร้าวเนี่ยครับ75นะครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ อร่อยดี ชื่นใจ ไปดูงานกันต่อครับ ร้านไวน์นะครับ มิลมุส เดี๋ยวแวะร้านนี้นะครับ เมื่อกี้ด้อมๆมองๆอยู่ โอคุโนะมิยากิทาคุยะนะครับ จัดของหนัก ให้หาย หิวนิดนึงนะครับ เห็นเขาย่างอยู่และน่ากิน เอา original 1ครับ119นะครับ นี่นะครับ ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวแวะหาที่ชิมก่อน โอ้โห นี่ โอคุโนะมิยากินะครับ อันนี้เป็น original นะครับ119 บาท กินยังไงล่ะเนี่ยอันเบลเลอร์เลย แล้วก็เป็นอันนี้น่าจะเป็นปลา แห้งนะครับ โอ้โห มันจะร่วงไหมเนี่ย ลอง ร้อน ร่วมกันได้ อ๋อต้องใช้อันนี้เป็นตะเกียบ ไปกันต่อ อีกร้านหนึ่งนะครับ ดูน่ากินก็เลยจอดแวะนิดนึงซาคุซาคุนะครับ อร่อยชิปอบจากเนื้อปลานะครับเป็นข้าวเกรียบปลานะครับ เดี๋ยวจัดกลับบ้านไปสัก2ถุงนะครับซาคุซาคุนะครับ จัดกลับบ้านไป2ถุงนะครับกับร้านนี้นะครับ คันไซยามาโตะนะครับ ต่อคิวก่อนนะครับ เป็นขนมโมจินะครับ แวะจัด กลับไปสักชุดหนึ่งได้นะครับ ขนมโมจินะครับ จัดไปอีก1ชุด ตอนนี้ก็หลังจาก ทานไป 2-3 อย่างก็เริ่มชีพจรลงพุงนะครับตอนนี้ เดี๋ยวแวะร้านนี้ต่ออีก1ร้านนะครับ
เตาจีมันก็ใช้ได้ ต้องเปิดใจกิน
ต่อด้วยนี่นะครับ เห็ดย่างนะครับเห็ดย่าง นี่ ร้านเห็ดย่างนะครับโอ้โหดูควัน อย่างร้อนนะครับ กรุบกรุบ เค็มเค็มอร่อยอร่อย อร่อยดีแต่ร้อนโอ้โหควัน ดูควัน แวะมาได้นะครับของกินเพียบงานนี้ วันนี้นะครับก็ ทั้งสนุกครับทั้งได้ถ่ายรูปทั้งอิ่มท้องนะครับก็แวะกันมาได้นะครับ ที่งานเสาแห่งศรัทธาโทริอินะครับ ที่ห้างซีคอนบางแคนะครับงานเขาจัดอยู่ที่ชั้น1นะครับตั้งแต่วันที่3ถึง14กันยา2568นี้นะครับ ก็ยังไงใครอยู่ใกล้ก็แวะมาถ่ายรูปมาเดินเที่ยวกันได้นะครับเดี๋ยวยังไงวันนี้ผมต้องขอตัวเดินทางกลับก่อนนะครับ ลาไปก่อนนะครับกับ FirstVlog บ๊ายบายไปก่อนครับ
FirstVlog. Oh yeah.